ครับ โอ้เปิดจังหวะนี้ต้องระวังครับแม่ธนชัยแล้วยังไงจังหวะนี้เรียบร้อยหรือไม่โอ้โหเป็นประตูครับ อิฟซันเมโลครับเบิกสกอร์แรกให้กับ Khonkaen ได้ดีครับจ่ายทะลุขึ้นหน้ามาอิฟซันพลิกได้สวยแล้วก็ยิงเลยครับลูกนี้เอ้าเป็นประตูเลยครับโอ้โห
โอ้โห
สุดยอดจริงๆครับเทคนิคของเขาครับอิฟซันเมโลครับตอนนี้ยิงประตูขึ้นนำให้กับขอนแก่นยูไนเต็ดไปแล้วตอนนี้ได้จริงๆนะครับ
ครับหลังจากที่พลาดต้นเสียงเชียร์แฟนๆครับอิฟสันนาทีแล้วเองก็ ยิงจุดโทษไล่ขึ้นมานะครับดูอีกครั้งครับจังหวะจ่ายเข้าเขตโทษครับที่เหลือเขาแต่งเองครับ แล้วดึงหลอกโอ้โหณัฐพงษ์นี่ เสียเหลี่ยมเลยครับแล้วยิงหักข้อเสียบเสาแรกเข้าไปครับ จังหวะพลิกนี่ก็ world class นะครับจังหวะจบ
ให้เร็วเลยครับหยอดขึ้นหน้ามาไม่มีธงด้วยนะครับ มีโอกาสเข้ามาในเขตโทษแล้วยังไงจังหวะนี้ยังยิงไม่ได้ครับโอ้โหณัฐพงษ์แกบังเหลี่ยมได้ดีจริงๆมีโอกาสได้พลิกยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โห เป็นทางจักริดภาระพลนะครับยิงประตูที่2ให้กับขอนแก่นยูไนเต็ดได้ครับสุด